นมัตถุรัตนตยัสสะ ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่พระรัตนตรัย อภิวันทนาน้อมพระจอมไตรอันล้ำค่า พระพุทธาผู้โลกตั้งเป็นองค์แก้วหน่วยปฐม อภิวาทกราบก้มพระธรรมส่องผ่องใสเลิศวิไลงามงดดังสุรีแยงพื้น ผู้เป็นพื้นหน้าบุญล้นพระสังโฆองค์เอกวันธนานบไหวขมาก้มกราบการ ขอโอกาสครูบาอาจารย์พระสงฆ์สามเณร มากล่าวสิ่งละอันพันละน้อยในส่วนก่อนสันภัตตาหารของมื้อนี้ อิสโยสัมภลังปัตตา ยาจันติอภยาทักขินัง กามังกโลสิเตธาตุงพยาสะอภยาสาวา อิสีนังอภยังนัตถิทุทานังสักกเสวินัง อภยังยาจมานานังพยาเมวะตถามิโว อภยังยาจมานานังพยเมวะตถาสิโน ปฏิคันหามติเอกังอภายังโหตุเตภายัง ยาทิสังวะปเตปิชังตาทิสังลาภเตพลัง กัลยาณการีกัลยาณังปาปการีจะปาปะกัง ปวุตังตาตเตปิชังพลังปัจจานุโพสาสี ขอความสุขความเจริญ จงบังเกิดมีแก่ญาติโยม บัดสุขุสุคน มื้อนี้ วันเสาร์เนาะ เป็นวันหยุดราชการเป็นวันพักผ่อน มาร่วมกัน นำข้าวปลาอาหารมาถวายแก่พระสงฆ์พระเจ้า อาตมาก็ จะหยิบยกธรรมะจากเล็กน้อย มาบอกมากล่าวสู่กันฟัง เนื่องจากว่าการปรารภในการเฮ็ดกุศลของ บุคคลแต่ละคนแต่ละท่านก็บ่คือกัน บางคนมักถวายทาน บางคนมักสมาทานศีล บางคนมักรักษาอุโบสถ บางคนมักฟังธรรม บางคนมักปฏิบัติธรรม บางคนก็มักเฮ็ดสาธารณประโยชน์ต่างๆ แต่ว่าจุดประสงค์ในการเฮ็ดบุญกุศลก็อันเดียวกัน คือมุ่งหวังความสุข หรือเฮ็ดไปแล้วมันเกิดความสุข ปัจจุบันมันก็เกิดความสุข ผลของมันก็เป็นเหตุให้ความสุขเกิดขึ้น แก่บุคคลนั้นๆ เพราะฉะนั้นเขาเลย ต้องการที่จะ ได้ความสุขนั่นแหละจึงพากันเฮ็ดบุญต่างๆ เพราะฉะนั้นมื้อนี้เราก็เลยมาปรารภเรื่องของบุญ อาตมาเลย จะได้หยิบยก คาถาขึ้นมากล่าวสู่พวกเราได้ฟังกัน คาถาที่ยกขึ้นมาบอกว่า อิสโยสัมภลังปัตตายาจันติอภยทักขินัง กามังกโรสิเตธาตุงพยัสสะอภยัสสวาเป็นต้น ก่อนที่จะมีการกล่าวคาถาเหล่านี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเพิ่นได้ ประทับอยู่ที่วัดเชตวัน เป็นตู้ท่องใบหูดีเนาะวัดเชตวัน เป็นวัดที่อนาถปิณฑิกาเศรษฐีสละทรัพย์ถึง54โกฏในการสร้างวัดนี้ขึ้นมา ก็เป็นวัดที่พระพุทธเจ้าได้ตรัส ธรรมเทศนาไว้หลายในสถานที่นี้และก็ได้ประทับอยู่ดล ในสมัยนั้นแหละ พระผู้มีพระภาคเจ้าของเราได้ตรัสกับภิกขุทั้งหลายว่าภิกขุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้วเด้อ เรื่องเคยมีมาแล้ว มีฤาษีจำพวกหนึ่ง อาศัยอยู่ที่ กุฏิมุงด้วยใบไม้ที่เราเอิ้นว่าปัณณศาลา ปัณณศาลาก็หมายถึงศาลาที่มุงบังด้วยใบไม้ ปัณณะแปลว่าใบไม้ มีฤาษีจำพวกหนึ่งได้อาศัยอยู่ ที่ กุฏิมุงด้วยใบไม้นั่นแหละอยู่ บ่ไกลจากฝั่งมหาสมุทร สมัยนั้นเอง สงครามระหว่าง เทวดาคือท้าวสักกะเนี่ยกับพวกอสูร จะเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ พระพุทธเจ้าบอกว่าสงครามระหว่างเทวดากับอสูร เทวดานี่ก็เป็นพวกของท้าวสักกะเทวราช พวกอสูรก็ เป็นบริวารของท้าวสมพร ผู้ใดชื่อสมพรก็เป็นชื่อของอสูรนะ สมพร ท้าวสมพรชื่อของเรานี่นะ พระพุทธเจ้าบอกว่า ภิกขุทั้งหลาย เมื่อสงครามระหว่างเทวดากับอสูร มาประชิดกัน พวกฤาษีทั้งหลายเหล่านั้นเลยคิดว่า พวกเทวดานี่นะตั้งอยู่ในธรรม ส่วนพวกอสูรนี่บ่ตั้งอยู่ในธรรม ภัยจะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นจากพวกอสูรนี่แหละว่าซั่น เพิ่นคิดกันนะว่าเทวดานี่มีธรรมเด้ตั้งอยู่ในธรรม บ่ทำให้เพิ่นบ่พาลนะ แต่ว่าพวกอสูรนี่เป็นคนพาล นะบ่ตั้งอยู่ในธรรมว่าซั่น เอาละพวกเฮานี่นะจะไปขอ อภัย ไปขอความบ่มีภัยจาก ท้าวสมพรดีกว่า หลังจากเว้าไปนั่นแล้วก็ หายโตไป แสดงว่าฤาษีนี่มีฤทธิ์หลายนะ หายโตไป จากบรรณศาลานั่นแหละ ไปปรากฏตัวอยู่ภพของ ท้าวสมพร ภพของอสูร พระพุทธเจ้าได้เล่าไว้แบบนี้ก่อน เป็นอย่างฤาษีทั้งหลายจึงต้องไปขอพร เพิ่นเล่าไว้ว่า สงครามระหว่างเทวดากับ พวกอสูรนี่นะ มีเรื่อยๆ ยามใดเราเหลือใจเราก็ยกทัพมาตี อันท้าวสมพรนี่นะ ตีบางเทื่อก็ชนะ บางเทื่อก็แพ้ เปลี่ยนกันแพ้ เปลี่ยนกันชนะอยู่ ช่วงใดที่พวก อสูรแพ้นี่เขาก็หนีมา พวกอสูรก็หนีไปทางกุฏิของพวกฤาษีนะ พอไปฮอดแถวนั้นก็เหลือใจว่าท้าวสักกะเทวราชมักเข้ามาหาพวกฤาษีนี้ เห็นบ่ท้าวสักกะเทวราชนี่พญาอินทร์มักเข้าไปหาพวกฤาษีอยู่ป่าเนี่ย เราก็เลยคิดว่าท้าวสักกะนี่มาปรึกษากับพวกฤาษีนี่แหละ จึงได้เอาชนะเฮาได้ว่าซั่น ว่าจังซั่นแล้วก็ ทุบกุฏิพวกฤาษี ทุบพวกถ้วยพวกหม้อน้ำเพิ่นนั่นแหละ ที่หมดเลย พวกฤาษีกลับมาจากหาหัวมันหมากไม้ไปเห็นกุฏิวิหารเป็นแบบนี้ก็พากันเอา กิ่งไม้ใบไม้มาเฮ็ดขึ้นใหม่ พอเฮ็ดขึ้นใหม่ก็เป็นแบบนี้อีกเรื่อยๆ นะ อันนี้เอิ้นว่าจั่งใด ขี้แพ้ส่วนตีเนาะ ขี้แพ้ส่วนตี ไปต่อสู้ฮบตบมือมาแพ้แล้วก็มาพานนะ เพราะฉะนั้นแหละ พวกฤาษีเลยคิดว่าโอ้ลำบากในพวกเฮานี่นะ พวกเฮาลำบากในการเฮ็ดกุฏิวิหารนี่ว่าซั่น เมื่อมีการสู้รบของเทวดากับพวกอสูรเกิดขึ้นใหม่ พวกฤาษีก็เลยไปหาหัวหน้าเขาเลยซะ ไปหาท้าวสมพรเลยว่าซั่น พอเว้าแล้วก็พากันหายตัวจาก บรรณศาลานั้นขึ้นไปปรากฏตัวอยู่สวรรค์ อยู่ภพของอสูร ส่วนหลายเขาไปตีกันก็ไปตีกันอยู่ ฝั่งมหาสมุทรนั้น ก็เลยพ่ายแพ้แล้วก็หนีไปทางกุฏินะ หนีไปทางอาสมของพวกฤาษี พวกฤาษีก็เลยไป เหมือนกับบุคคล เหยียดมือที่หด นี่ออก หรือ หดมือที่เหยียดนั้นเข้ามา หายตัวไปนะ แสดงว่าเพิ่นมีฤทธิ์หลาย ได้อภิญญากัน เมื่อเป็นเช่นนั้นแหละ หลังจากไปปรากฏตัวต่อหน้าท้าวสมพรแล้ว ก็เลยเว้ากับท้าวสมพรจอมอสูรนั้นว่า อิสโยสัมพลังปัตตา ยาจันติอภยทักขินัง กามังกโรสิเตธาตุง พยัสสะอภยัสสวา อันนี้คาถาที่อาตมายกขึ้นมาเว้าในส่วนเบื้องต้นนี่นะ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าฤาษีได้กล่าวแบบนี้ อันนี้เป็นพุทธพจน์ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ บอกว่าพวกฤาษีทั้งหลาย มาขอเซิงอภัย จากท้าวสมพร ขอท่านจงกระทำเซิง ภัยหรืออภัยตามสมควรเถิดท่านสามารถเฮ็ดได้สามารถให้ได้ ไปขออภัยนะ บอกว่าพวกฤาษีเมื่อทุกตนนี่นะ มาขออภัย แต่ว่าท่านเนี่ยสามารถให้อภัยก็ได้สามารถให้อภัยก็ได้ คือให้อภัยก็คือความบ่มีภัยให้ความบ่มีภัยแก่พวกฤาษีคือบ่ต้องไปทุบดอก บ่ต้องไปทำให้ดอก แล้วพวกกุฏิวิหารของพวกฤาษีนะว่าซั่นนะ อันนี้เป็นคาถาที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า พวกฤาษีกล่าวแบบนี้ต่อท้าวสมพรจอมอสูรนั้น หลังจากที่พวกฤาษีกล่าวแบบนี้แล้ว ท้าวสมพรจอมอสูรก็กล่าวคาถาตอบว่าอิสีนางอภยังนัตถิ ทุฏฐานังสักกะเสวินัง อภยังยาจมานานังพยะเมวะทัฏฐามิโว แปลว่าการให้อภัยแก่พวกฤาษีทั้งหลาย ผู้ชั่วช้าลามก ผู้คบหากับท้าวสักกะเทวราชย่อมบ่มีแล้วว่า บ่มีดอกการให้อภัยแก่พวกท่านนี่นะ พวกท่านนี่ชั่วช้าลามกไปคบหากับท้าวสักกะเทวราช ก็เลยเฮ็ดให้เฮานี่พ่ายแพ้สงคราม เพิ่นคิดไปเองของเพิ่นน่ะนะ เพิ่นก็เลยบอกว่าพวกท่านผู้ขออยู่เซิงไผเฮาจะให้แต่ภัยกับพวกท่านเท่านั้น บ่ให้อภัยจะให้แต่ภัย จังใดก็บ่ยอมลดละดอกในการทำให้พวกฤาษีนี่นะ ทำให้กุฏิวิหารของพวกฤาษีนี่นะว่า แสดงว่าท้าวสมพรนี่เป็นคนที่มีจิตใจหยาบช้าเนาะ เป็นคนที่มีจิตใจหยาบช้า บ่เป็นคนดอกเป็นเทวดาพวกหนึ่ง จัดอยู่ในพวกอสูร ชื่ออีกชื่อหนึ่งของเราชื่อว่าเวปจิตติอสูร เนาะแล้วจังสิเว้าให้ฟังว่าเป็นหยังจึงได้ชื่อว่าเวปจิตติ แล้วก็เลยบอกว่าจังซี่แหละ การให้อภัยแก่พวกท่านบ่มี เพราะพวกท่านนี่นะเป็นผู้ชั่วช้าหยาบคายคบหากับท้าวสักกะเทวราชเฮ็ดให้ข้อยนี่ต้องพ่ายแพ้สงคราม พวกเจ้ามาขออภัยก็ตามขออภัยก็ตาม ข้อยจะให้แต่ภัยเท่านั้น บ่ยอมให้อภัย มีบ่พวกเฮาเนี่ย มีคนมาขอโทษขอโพยละบ่ยอมให้อภัยมีบ่ มีเนาะ พระพุทธเจ้าตรัสไว้เลย บอกว่าคนพาลมีอยู่สองประเภท คนพาลมีอยู่สองประเภทพระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลายคนพาลมีอยู่สองประเภทเลย หนึ่ง บุคคลบ่เห็นโทษโดยความเป็นโทษ ตัวเองเฮ็ดผิดนี่ยังบ่เห็นว่าตัวเองเฮ็ดผิดอยู่นี่นะ บ่ไปขอขมาลาโทษคนอื่นนี่นะ ทั้งๆที่ตัวเองเฮ็ดผิดต่อคนอื่น บ่เห็นว่ามันมีโทษเพิ่นเลยบอกว่าหนึ่งเลยคนบ่เห็นโทษโดยความเป็นโทษ สอง ผู้บ่อดโทษให้ต่อคนผู้เห็นโทษแล้วมาขออภัยมาขออโหสิกรรม นี่ก็ชื่อว่า คนพาลอีก เห็นบ่ เฮาเฮ็ดบ่ดีต่อหมู่แล้วยังสำคัญตัวเองว่าตัวเองเฮ็ดดีบ่ยอมขอโทษขอโพยนี่เฮาชื่อว่าเป็นคนโง่เขลาเป็นคนพาล และถ้าหากว่าหมู่เห็น โทษแล้วว่าหมู่นี่ เฮ็ดบ่ถูกบ่ต้องมาขอขมาลาโทษ มาขอโทษเฮาแต่เฮาบ่ยอมให้อภัยแก่เขา บ่ให้อโหสิกรรมแก่เขา ก็ชื่อว่าเฮาเป็นคนพาลอีก นะชื่อว่าเฮาเป็นคนพาลเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเลยตรัสไว้เป็นนั้นในสูตรนั้น ในที่นี้ ลักษณะของ ท้าวสมพรนี่ก็เป็นลักษณะของคนพาลแม่นบ่ ผู้มาขออภัยมาขอความสวัสดีแต่บ่ให้นี่นะ ชื่อว่าเป็นคนพาล พระพุทธเจ้าได้ตรัสอีกว่าภิกขุทั้งหลาย พวกฤาษีได้กล่าวคาถาว่า อภยังยาจะมานานังพยะเมวะ ททาสิโนปฏิคันหามะ เตเอกังอภยังโหตุเตภยัง ตัดคาถาแรกก่อนบอกว่า ทานน่ะนะ ให้ภัยแก่ฤาษีทั้งหลายผู้มาขออภัย แต่ว่าพวกเฮาจะฮับเอาแต่อภัยเท่านั้น พวกเฮาจะบ่ฮับเอาภัยขอภัยนั้นจงมีแก่ทานเถิด บอกซี่เลยพวกฤาษี เอาละพวกข่อยนี่มาขออภัย แต่ว่าท้าวสมพรคือเจ้านี่นะ กลับมาให้ภัยแก่พวกเขา เจ้าจะให้ภัยก็ตามแต่พวกเขาบ่ฮับเอา พวกเขาจะฮับเอาแต่อภัยพวกเขาบ่ฮับภัย ขออภัยนั่นจงมีแก่ทานผู้เดียวเถิด คันทานให้ภัยแก่คนอื่นแบบใดก็อย่าคนอื่นบ่ฮับ ขอให้ภัยนั้นมีแก่ท่านเด้อ คำเว้าของพวกฤาษีมันดันศักดิ์สิทธิ์นี่แม่น คำเว้าของฤาษีผู้มีศีลมีธรรมผู้เจริญฌานอภิญญาได้มันดันศักดิ์สิทธิ์นี่ เป็นคำเว้าที่ศักดิ์สิทธิ์ซะด้วย หลังจากนั้นฤาษีก็ได้กล่าวคาถาต่อไปว่า ยาทิสังวปเตพีชังตาทิสังละพเตพลัง กัลยาณการีกัลยาณังปาปการีจะปาปกังปวุตตังตาตะเตพีชัง พลังปัจจนุโพสสิ แปลว่าอย่างไร แปลว่าบุคคลหว่านพืชเช่นใด ย่อมได้ผลเช่นนั้น บุคคลผู้เฮ็ดกรรมอันดีงามย่อมได้ผลอันดีงาม บุคคลผู้เฮ็ดกรรมอันลามกก็ย่อมได้ ผลอันลามกเช่นเดียวกัน ท้าวสมพรเอ๋ย เจ้านี่นะหว่านพืชลงแล้วเจ้าต้องได้รับผลของพืชของเจ้าเอง เจ้าได้เสวยผลของเจ้าเองว่าซั่น ฤาษีนี่เว้าได้ดีเนาะ พระพุทธเจ้าได้บอกว่านี่แหละฤาษีได้กล่าวไว้แบบนี้อันนี้เป็นพุทธพจน์ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ แสดงว่าแม้แต่พระพุทธเจ้าบ่อุบัติขึ้นมาในโลกนี้ คำเว้าของพวกฤาษีก็เป็นคำ สุภาษิตอยู่แล้วแม่นบ่ แต่ว่าพระพุทธเจ้าได้นำมาเว้าสู่ฟังว่านี่เห็นบ่ เขาเจ้าเว้าคำนี้อยู่ในสมัยนั้นบอกว่าจังไดล่ะบอกว่าบุคคลหว่านพืชเช่นใดย่อมได้ผลเช่นนั้นเด้ ผู้เฮ็ดกรรมดีก็ย่อมได้รับผลที่ดี ผู้เฮ็ดกรรมชั่วย่อมได้รับผลที่ชั่ว ถูกบ่ เนาะ เพิ่นบอกเหมือนกับบุคคล ถ้าหากบุคคลนี่นะไปหว่านพืชอีหยังลงไปในดินในนานั้น เอาข้าวไปหว่านมันก็ออกเป็นเม็ด ข้าวเป็นต้นข้าวแม่นบ่ เอาถั่วเหลืองไปหว่านลงไป มันก็เป็นถั่วเหลืองออกมา เอามะกล้วยไปปลูกมันก็เป็นต้นกล้วยขึ้นมา เอามะม่วงไปปลูกมันก็เป็นต้นม่วงขึ้นมา ฉันใดก็ฉันนั้นเพิ่นว่า ผู้ใดเฮ็ดกรรมอันดีงาม คือเจ้าเฮ็ดความดี ก็เหมือนกับเจ้าปลูกพืชแหละตอนนี้นะ เจ้าเฮ็ดความดีก็เจ้าก็ได้ผลที่ดี ต้นไม้ที่ดีมันก็เกิดขึ้น ส่งผลที่ดีให้เจ้าได้บริโภค เจ้าเฮ็ดคุณงามความดีเอาไว้ก็บ่ต่างหยังจากต้นไม้นั้นเลย เจ้าต้องได้เสวยผลของกรรมดี แต่ในทางกลับกันนี่ล่ะ ปาปการีจะปาปกัง เจ้าเฮ็ดกรรมชั่วคือหว่านพืชอันชั่วช้าลงไป เจ้าย่อมได้บริโภคผลของมันที่ชั่วช้าไปนำ เจ้าปลูกเครือข้าวฮอ เจ้าอยากกินรสหวานมันเป็นไปบ่ได้แม่นบ่ เจ้าไปปลูกอัน เครือข้าวฮอคือบอระเพ็ดเนาะ หรือว่าเจ้าไปปลูก อีหยังดีล่ะภาษาบ้านเฮากงสะเด่น ฮู้จักกงสะเด่นบ่ ฟ้าทลายโจร นะ ภาษาลาวแป้นเก่าเอิ้นว่ากงสะเด่นเนาะ ในตำรายาของ พื้นเมืองลาวสมัยก่อน กงสะเด่นเนี่ยมันเป็นพืชที่ขมแม่นบ่ ฟ้าทลายโจรเนี่ยเจ้าปลูกมันขึ้นมาแล้วเวลาเจ้าไปบริโภคมัน เจ้าต้องการรสหวานนี่มันเป็นไปบ่ได้เด้ มันต้องได้รสขม ย้อนหยังล่ะ ย้อนเจ้าปลูกเชื้อที่ขมลงไปในดินนั้น ในทางกลับกัน เอาเจ้าปลูกมะม่วง เจ้าปลูกอ้อยแม่นบ่ เจ้าปลูกมะกล้วยที่มันมีรสหวานนี่นะ มันก็ต้อง ได้บริโภคสิ่งที่มีรสหวาน ฉันใดก็ฉันนั้น บุคคลเฮ็ดกรรมดีก็ย่อมได้บริโภคได้เสวยผลของกรรมดี เฮ็ดให้มีความสุข ได้เกิดในภพภูมิที่ดี บ่ว่าจะเป็นมนุษย์ บ่ว่าจะเป็นเทวดาเป็นต้น เนาะ ได้เสวยความสุขทางตา ได้เห็นแต่ภาพดีๆ ได้ฟังเสียงม่วนๆ ได้ดมกลิ่นหอมๆ ได้รสชาติที่ดี ได้สัมผัสทางกายที่ดีๆ ได้ทำอารมณ์ที่ดีๆ อันนี้เป็นผลของการกระทำความดี เหมือนกับหว่านพืชที่ดีและได้ผลดี แม่นบ่ ในทางกลับกันบัดเนี่ย เจ้าเฮ็ดกรรมชั่วก็เหมือนกับหว่านพืชที่บ่ดีลงไป เจ้าก็ต้องบริโภคผลของมัน เจ้าเฮ็ดกรรมชั่วไปได้ล่ะ ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกามเป็นต้น เจ้าก็ต้องเข้าถึงอบาย ทุคติ วินิบาต นรก แม่นบ่ ไปเกิดเป็นสัตว์นรกแด่ กำเนิดเดรัจฉานแด่ เป็นเปรตแด่ เป็นอสุรกายแด่ ถึงมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็ต้อง ได้เสวยวิบากผลที่ต่ำทราม ได้เห็นแต่ภาพที่บ่ดี บ่อยากเห็นก็ต้องเห็น ได้ฟังเสียงที่บ่ม่วน ได้ดมกลิ่นที่บ่หอม ได้ลิ้มรสชาติที่บ่ดี เผ็ดๆ ร้อนๆ นี่แหละ ได้สัมผัสที่บ่ดี และก็ได้ทำอารมณ์ที่บ่ดี อันนี้เป็นผลของการกระทำของเจ้าเอง บ่มีผู้ใดเฮ็ดให้ได้ พวกฤาษีก็เลยสรุปคาถาลงไปว่าปวุตตังตาตะเตพีชัง พลังปัจจนุโพสสิ บอกว่าพ่อเอ้ย เอิ้นท้าวสมพรว่าพ่อเป็นโวหารนะ ว่าง่ายคือท้าวสมพรเอ้ย เจ้าหว่านพืชลงแล้วเด เจ้านั่นแหละต้องเสวยผลของพืชที่เจ้าหว่านนั้น ตอนที่เจ้าหว่านพืชลงแล้วว่าซั่นคือเจ้าเฮ็ดกรรมบ่ดีแล้วเจ้าให้แต่ภัยแก่คนอื่นนี่นะ เจ้าก็ต้องได้ เสวยผลอันเป็นภัยนั้น แก่เจ้าเองความทุกข์ต้องเกิดขึ้นแก่เจ้าเอง สมมุติซะ พวกเขาไปจองล้างจองผลาญคนอื่นคนอื่นบ่ฮู้เรื่องกับเฮาเลยนี่ผู้ใดทุกข์ปัจจุบัน เฮาก็ทุกข์อยู่แล้วแม่นบ่ เฮาทุกข์อกทุกข์ใจ บางเทื่อก็ต้องแล่นไปหาผู้นี้แล่นไปหาผู้นั้นเพื่อหยังล่ะเพื่อให้เขาช่วยเหลือในการจะเฮ็ดภัยให้เกิดขึ้นแก่คนอื่นนั้น บางครั้งต้องหลบต้องลี้ต้องซ่อนเพื่อจะเฮ็ดภัยให้เกิดขึ้นกับคนอื่นแม่นบ่ มันทุกข์แล้วปัจจุบัน บางเทื่อต้อง เสียสละฮอดอวัยวะชีวิตเลือดเนื้อพุ่นน่ะเพื่อเฮ็ดภัยให้เกิดขึ้นกับคนอื่นแม่นบ่ นี่ และถามว่าผลของมันนี่แหละบัดนี้ผลของมันก็คืออบายทุคติวินิบาตนรก เนาะได้พบพ้อที่สิ่งที่บ่ดีต่างๆอันนี้เป็นโทษ เป็นโทษของการเฮ็ดกรรมที่บ่ดีเอาไว้แบบนี้ พระพุทธเจ้าเลยบอกว่าภิกขุทั้งหลาย เมื่อพวกฤาษีสาปแช่ง ท้าวสมพรแบบนี้เอิ้นว่าสาปแช่ง ก็คือเว้าให้ไปนี่นะเจ้าให้ภัยแก่หมู่หมู่บ่เอาภัยเด้อ พวกข่อยนี่บ่เอาภัย ขอภัยจงมีแก่เจ้าเองซะพวกข่อยเอาแต่อภัย พระเจ้าบอกว่านี่แหละเป็นการสาปแช่ง เนาะ หลังจากสาปแช่งหรือท้าวสมพรแบบนี้แล้วก็กลับไปหายตัวจากภพของท้าวสมพรนั่นไปปรากฏตัวอยู่ที่ บรรณศาลาคือเก่า ภิกขุทั้งหลาย ได้ยินว่าหลังจากนั้นท้าวสมพร ในมือนั้น สะดุ้งขึ้นมา วาดหวั่นอยู่ตลอด3ยามแห่งราตรีเลย เพราะเหตุนั่นแหละเราเลยได้ชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าเวปจิตติอสูร แปลผู้หวาดสะดุ้งอยู่ หลังจากพวกฤาษีเว้าแบบนี้ตอบเราหนะว่า เจ้าให้ภัยแก่คนอื่นแต่พวกข้อยนี่บ่เอาภัย พวกข้อยเอาแต่อภัยขออภัยจงมีแก่เจ้าเองเด้อ มื้อนั่นเองเรานอนบ่ได้ พอนอนเสือบหลับก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา หวาดหวั่นไห้อยู่ตามวิมานของเรานะ พวก อสูรบริษัททั้งหลายเห็นเป็นแบบนั้นก็ฟ้าวเข้ามาได้ยินเสียงฮ้องดังนะ ฟ้าวเข้ามาก็มาปลอบใจเราว่า มหาราชบ่เป็นหยังเด้อขะน้อยบ่เป็นหยังว่าซั่น เสือบลงอีก สะดุ้งตื่นขึ้นอีกเหมือนกับทึกหอกทึกแทงด้วยหอกนี่นะ หลายร้อยหลายพันเล่ม มันเจ็บปวดทรมานในตู้นี่หอกฮ้อนหนกระวนกระวาย ยามที่สามก็เป็นคือกันนี่ สรุปว่าตลอดคืนนั่นนะเราบ่ได้นอนเลย พอเสือบสิหลับลง ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาหวาดหวั่นอยู่ พวก อสูรทั้งหลายมาปลอบประเล่าประโลมมา ปลอบใจเรานี่นะมาถามเราเราก็บ่เว้าหยังเลยเว้าหยังบ่ได้เลย ฮ้องไห้เสียใจอยู่แบบนี้มันถึกฤาษีเหล่านั้นสาปแช่งไว้ เพราะฉะนั้นคำสาปแช่งของฤาษีก็สำคัญเนาะ แต่ว่าคำสาปแช่งของฤาษีก็บ่แม่นว่าจะเป็นปัจจัยอาจจะเป็นเหตุให้ ท้าวสมพรได้รับทุกข์โดยส่วนเดียวบ่แม่น ก็ต้องเป็นกรรมที่ท้าวสมพรนั่นแหละเฮ็ดแม่นบ่ มันจึง เฮ็ดทุกข์ให้เกิดขึ้น มันจึงเฮ็ดทุกข์ให้เกิดขึ้นแก่ท้าวสมพรเองแม่นบ่ พระพุทธเจ้าเคยตรัสกับ นายบ้านผู้หนึ่ง บอกว่า บุคคลนี่นะ บ่สามารถที่จะเป็นไปตามคำสาปแช่งของคนอื่นได้ดอกนะ เหมือนกับอย่างล่ะพระพุทธเจ้าอุปมาไว้เหมือนกับหม้อน้ำมันหรือหม้อเนยใสเห็นบ่ เหมือนกับบุคคลเอาหม้อน้ำมันหรือหม้อเนยใสนี่นะ เอาขี้หินน้อยๆใส่ในหม้อน้ำมัน และลงไปในน้ำและทุบหม้อน้ำมันนั่น หม้อน้ำมันนั่นก็ แตกออกขี้หินก็จมลงไปในน้ำเห็นบ่ ส่วนน้ำมันหรือเนยใสไปไส มันลอยอยู่ถึงหน้าน้ำ บุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ตามแหละสมณพราหมณ์เราใดเราหนึ่งก็ตามจะไปสวดไปอ้อนวอนไปสาบไปฮ้องขอว่าขอน้ำมันนี้ขอเนยใสนี่ต้องจมลงพื้นน้ำเด้อจมลงพื้นน้ำเด้อเป็นไปได้บ่ที่น้ำมันน่าจะหรือเนยใสจะจมลงน้ำมันเป็นไปบ่ได้เห็นบ่พระเจ้าเลยบอกว่าฉันใดก็ฉันนั่นแหละ บุคคลนี่นะ ผู้เฮ็ดกรรมดีเอาไว้เว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์เป็นต้นนี่นะตายไปแล้วก็ย่อมไปสู่สวรรค์ จะบ่เป็นไปตามอำนาจคำสาปแช่งของบุคคลดอกว่าขอให้บุคคลที่จงตกนรกจงหมกไหม้จงได้รับทุกข์มันเป็นไปบ่ได้นะ แสดงว่าคำสาปแช่งนั่นก็ยังบ่สำคัญเท่ากรรมที่ตัวเองเฮ็ดแม่นบ่ แต่ว่ากรรมมัน ของตัวเองเฮ็ดนั่นมันได้โอกาสส่งผลนำ ประจวบกับเวลาที่ฤาษีเรานี่สาปแช่งนำ เนาะก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ ตัวเองต้องประสบทุกข์แบบนั้นนี่คือเป็นลักษณะของท้าวสมพรคือเวปจิตติอสูรนั่น เนาะพระองค์ได้ตรัสไปในสังยุตตนิกายสขาทวรรค เพราะเหตุนั้นแหละ สรุปความได้ว่าในพระสูตรสูตรนี้นี่นะ ให้ทุกข์แก่ทานทุกข์นั่นถึงโตแม่นบ่ ท้าวสมพรนี่พยายามจะให้ทุกข์กับฤาษี แม่เพิ่นไปขออ้อนวอนขอฮ้องว่าจงให้อภัยก็บ่เฮ็ด แต่ว่าจะให้ภัยเกิดขึ้นแก่ พวกฤาษีนั่นจะเฮ็ดทุกข์ให้เกิดขึ้นแก่พวกฤาษีสุดท้ายทุกข์เกิดขึ้นแก่ไผ ทุกข์เกิดขึ้นแก่โตท้าวสมพรจอมอสูรนี่เองเนาะ จึงได้โวหารว่าให้ทุกข์แก่ทานทุกข์นั่นถึงโต พวกเขาคือกันเนาะ อย่าไปอยากให้ทุกข์เกิดขึ้นแก่คนอื่น เพราะความอยากให้ทุกข์เกิดขึ้นแก่คนอื่นนั่นก็เป็นบาปอกุศลที่จะบันดาลทุกข์ให้เกิดขึ้นแก่เฮาในอนาคตแล้วแม่นบ่ เพิ่นจึงได้โวหารว่าให้ทุกข์แก่ทานทุกข์นั่นถึงโตบ่ผิดหยังเลยโวหารนี้เนาะเฮาก็ต้องพยายามบ่คิดเบียดเบียนไผบ่เว้าเบียดเบียนไผบ่กระทำเบียดเบียนไผแต่ก็เป็นเรื่องที่ยากเด้ เพราะพวกเฮานี่น่ะเบียดเบียนคนอื่นด้วยกายมาหลายร้อยหลายพันหลายโกฏิกัปแล้วแม่นบ่ เบียดเบียนคนอื่นด้วยวาจามาหลายร้อยหลายพันหลายโกฏิกัปแล้ว คิดเบียดเบียนคนอื่นทางใจก็มากะหลายร้อยหลายพันหลายโกฏิกัปแล้วมันสั่งสมจนเป็นสันดานในภายในเฮาแล้ว มันเป็นอนุสัยเป็นสันดานอยู่ในภายในของพวกเฮา สันดานแปลว่านอนเนื่องอยู่ใต้เบื้องก้นบึ้งของหัวใจนั้น มันเลยหลุดออกมาเรื่อยๆเฮ็ดให้คนอื่นต้องทุกข์ย้อนเฮานี่นะ เพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามเนาะ พยายามเจริญสติเจริญสมาธิเจริญปัญญานั่นแหละ เฮ็ดศีล ให้เกิดขึ้นสมาธิให้เกิดขึ้นภาวนาให้เกิดขึ้น เพื่อข่มเพื่อบรรเทาไอ้ความคิดจะเฮ็ดภัยให้เกิดขึ้นกับคนอื่นนี้ ได้หลายหรือน้อยก็แล้วแต่กำลังของบุคคล แต่บุคคลใดบุคคลหนึ่งพยายามเจริญศีลสมาธิปัญญาอยู่จนเป็นปัจจัยให้มรรคเกิดขึ้นพอมรรคเกิดขึ้นแล้วก็ มาประหารกิเลสเหล่านั้นให้สิ้นซากไปก็บ่ต้อง มีความคิดที่จะเฮ็ดภัยให้เกิดขึ้นกับคนอื่นเลยเห็นบ่ ถ้าความคิดบ่มีภัยทางกายทางวาจาก็บ่มีอีกแล้วเนาะ เอาละนะมื้อนี้ก็หมดเวลาแล้วก็คงจะ จบปกิณกะสาระธรรมลงเพียงเท่านี้ขออนุโมทนาชื่นชมยินดีในกุศลและเจตนาของญาติโยมมุสลิมสุคน ที่ร่วมจิตร่วมใจกันนำข้าวปลาอาหารหวานคาวมาถวายแก่พระสงฆ์ข้าเจ้า โดยเฉพาะยามข้าวยากหมากแพงแบบนี้ ขอให้บุญนี้จงเป็นปัจจัยแก่พวกท่านทั้งหลายขอให้พวกท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีความสุขปราศจากทุกข์ทั้งปวง ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมแล้วบ่ว่าจะเป็น ปรารถนามนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติหรือนิพพานสมบัติก็ตามก็ขอให้ ความปรารถนาของพวกท่านทั้งหลายจงสำเร็จจงสำเร็จโดยทั่วกันทุกท่านทุกคน เทอญ